ช่วงนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจิตตนาถลิ้มทองกุลบนเวทีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ อุตส่าห์ไปเปลี่ยนทรงผมใหม่มาเลยดีไหมครับ ต้องขอบอกกันนะครับว่าสินเจียอยู่ดีสินนี้ว่าใช้ตุจีนี้ขอให้เฮงเฮงเฮงแต่คนขายชาติขอให้เจ๊งเจ๊งเจ๊ง ตรุษจีนนี้นะครับขอใส่หมวกแดงหน่อยนะครับแต่แดงของผมไม่ใช่แดงนปชเป็นแดงของคำว่าชาติครับ รักชาติ รักในหลวงห่วงอธิปไตยไม่ใช่คลั่งชาติอย่างที่เขาพูดกันใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมมีคนสองคนที่เป็นผู้ดีจอมปลอมเนี่ยที่อยากจะเอามาถลกหนังอยากฟังไหมครับ นะครับสองคนนี้เนี่ยคอยยัดข้อหาให้พวกเราพันธมิตรมาตลอดนะครับวันนี้ผมจะมากระชากหน้ากากของเขาออกมานะครับเอาคนแรกก่อนคนแรกอันนี้เป็นถือว่าเป็นระดับริ้วล้อนะครับนะครับ ผมกำลังพูดถึงคุณเปลวสีเงินพ่อยกของมาร์คตัวพ่อครับ คุณเปลวนี่นอกจากจะเป็นพ่อยกของคุณอภิสิทธิ์แล้วเนี่ยยังเป็นพ่อยกของหม่อมอุ๋ยและคุณสุวัสดิ์ลิปตพัลลภอีกนะครับอันนี้ให้รู้เอาไว้นะครับเพราะว่าคุณเปลวจะไม่มีทางด่าสามคนนี้เป็นอันขาดครับ แล้วอีกคนเนี่ยครับ รูปหล่อปากหวานสันดานตอแหลรู้ไหมครับว่าเป็นใคร เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนดีไหมครับนะครับ เผอิญเผอิญเนี่ยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอ่านหนังสือพิมพ์แล้วรู้สึกเสียใจครับเสียใจกับนักหนังสือพิมพ์ท่านนี้ที่มีแนวทางการเขียนคอลัมน์มาตลอด discredit เราว่าพันธมิตรออกมาเย้ยวเย้ยวน่ารำคาญนะครับอ้างว่าผู้นำของเราเนี่ยพาคนไปตายว่ากำลังทำให้คนกำลังทำให้รัฐบาลเสียเรื่องอย่างนี้ถูกต้องไหมครับ นะครับแล้วคุณเปลวนะครับ วันนี้เพิ่งจะมาเขียนชมคุณวีระแต่ที่ผ่านมาผมความจำดีครับคุณเปลวเขียนด่าคุณวีระมาตลอดครับ คุณเปลวเขียนว่าก็สมประโยชน์ทั้งสองฝ่ายคุณวีระอยากให้เขาจับเขมรเองก็อยากจับคุณวีระแล้ววันนี้มาเขียนคุณชมคุณวีระนี่มันอะไรครับชักเข้าชักออกหรือเปล่าครับ คุณเปลวเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นโหรเป็นหมอดูแม่นๆใช่ไหมครับ แข่งกับหมอลักษณ์ฟันธงกับหมอกิจ confirm ใช่ไหมครับ แต่ผมจะตั้งฉายาให้แกใหม่เป็นหมอเปลวนั่งเทียนครับ คุณเปลวมักจะพูดเสมอว่า เอาดวงมาให้ดูเชื่อเถอะเมืองไทยดวงเมืองไทยไม่เสียดินแดนหรอกให้นายกทำงานเถอะนะครับแต่คุณเปลวเนี่ยไม่เคยพูดถึง เอ็ม โอ ยู เลยครับ หรือคุณเปลวกลัวว่า เอ็ม โอ ยู มันพิสูจน์ได้ชัดกว่าตำราหมอดูกำมะลอของคุณครับ และผมก็จะไม่แปลกใจนะครับว่าพรุ่งนี้คุณเปลวก็จะต้องพาดหัวด่าแล้วก็เขียนด่าเราอีกเช่นเคยเราสนใจไหมครับ ไม่สนนะครับแต่เราจะประกาศให้ชัดว่าเรารู้แล้วว่าคุณเนี่ยแอบเป็นพ่อยกของนายกหน้ารออยู่ลับๆเปิดตัวออกมาเลย แล้วไทยโพสต์นะครับก็ขอให้ มีอาชีพเสริมปรับสำนักงานเป็นสำนักงานรับพยากรณ์ดวงดีไหมครับ อีกอันก็เป็นสำนักงานรับทัวร์วัดนะครับแล้วคุณเปลวก็ไปเป็นหัวหน้ามคทายกด้วยดีไหมครับ นะครับ ก็ไม่รู้แล้วครับใครมาว่าคุณลุงที่ผมเคารพผมก็ต้องว่าไปอย่างนี้แหละครับผมไม่ชอบพวกวินยูชนจอมปลอมนะครับ เอาละครับมาถึงคิวของคนดื้อตาใสตัวพ่อของเราแล้ว วันนี้ท่านนายกนะครับยัดข้อหา พันธมิตรอีกแล้วครับยัดว่ายังไงครับ อย่าเอากรณีนี้มาเล่นเกมการเมืองใครไปเล่นเกมกับคุณฮะ จริงๆแล้วใครเล่นเกมการเมืองครับ คนหน้าหล่อใช่ไหมครับ เอาพันธมิตรเนี่ย พูดว่าให้ร้ายพันธมิตรเพราะอะไรครับเพราะเขาต้องการปกปิดความล้มเหลวความผิดพลาดของตัวเองไงครับ จริงๆต้องย้อนไปนะฮะว่าใครกันแน่ที่ส่งคุณพนิษฐ์ไปแล้วส่งไปด้วยจุดประสงค์อะไรจุดประสงค์ก็คือว่าต้องการไปหาข้อมูลเพื่ออะไรครับเพื่อจะได้มาเบรกความชอบธรรมของเราในการชุมนุมเรื่อง เอ็ม โอ ยู ครับนี่คือความจริงครับ พอกลุ่มของคุณพนิษฐ์และคุณวีระโดนจับ ใครเป็นคนตั้งธงครับว่าโดนจับในเขตเขมรครับ ถ้าหัวไม่ตั้งธงหางจะออกมารับกันเป็นทอดทอดทอดไหมครับ นี่นะครับฉะนั้นก็เห็นว่าคนที่เล่นการเมืองมาตลอดเลยก็คือท่านนายกเพราะว่าเขาไม่อยากให้เราชุมนุมเขากลัวเราความจริงมาลากไส้เขาใช่ไหมครับ ตอบผมหน่อยนะครับท่านนายก พันธมิตรได้คนได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ มีวาระทางการเมืองอะไรบ้างครับจะล้มท่านเหรอครับ วันนี้นะครับผมเคยตอนช่วงเสื้อแดงเผาเมืองเนี่ยผมเคยมีข้อเสนอให้กับท่านนายกทางออกให้แล้ววันนี้ท่านมาท้าพันธมิตรว่าอีกสามวันเนี่ยมีทางออกอะไรให้ช่วยวีระได้บ้างผมจะท้าผมก็จะพูดไปถึงท่านว่าผมมีครับแนวทางที่ผมช่วยคิดออกมานะครับอยากฟังไหมครับ แนวทางแรกนะครับคือแนวทางของพันธมิตรเราแน่นอนข้อหนึ่ง ทำไมท่านไม่ประท้วงคำตัดสินครับ ท่านไม่อ้างเรื่องประชาคมอาเซียนท่านท่านชอบอ้างนักอ้างหนาไปเลยครับ ไปอ้างกับเขมรบ้างสิครับอย่ามาอ้างแต่เรื่องคนไทย ข้อสองนะครับท่านก็ขู่ฮุนเซนไปเลยว่าจะเลิก เอ็ม โอ ยู หรือไม่ให้คุณชวนนท์จอมล็อบบี้ไปล็อบบี้ฮุนเซนข้างหลังก็ได้ครับ ข้อสามนะครับทำไมท่านถึงไม่เรียกทูตกลับเหมือนตอนที่ฮุนเซนประกาศหนุนแมวล่ะครับ ที่ตอนนั้นท่านไม่กลัวกระทบความสัมพันธ์เหรอครับ ตอนนั้นคนจะมาล้มท่านแต่ตอนนี้คนฮุนเซนไม่ล้มท่านท่านก็เลยไม่เรียกทูตกลับไงครับ ข้อสี่จริงๆแล้วเนี่ยผมถามคำหนึ่งเถอะถ้าไทยปิดชายแดนเนี่ยใครเสียประโยชน์ครับ จะมีคนไปเล่นในคาสิโนที่ฮุนเซนมีหุ้นไหมครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องของสงครามนะครับเพราะถ้าเกิดว่ามีสงครามเมื่อไหร่เขมรยิงไทยยิงระเบิดเมื่อไหร่ยูเนสโกเขาถอนประเด็นนี้ไปทันทีครับ คนที่ต้องระวังเรื่องสงครามคือเราหรือฮุนเซนครับ เห็นไหมครับอย่ามาตอแหลและยังขี้ขลาดเราไม่ชอบใช่ไหมครับ สรุปแล้วเนี่ย เอ็ม โอ ยู ช่วยอะไรได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับอีกแนวทางหนึ่งอยากฟังไหมครับว่าผมแนะนำให้ท่านนายกทำอะไร อีกแนวทางหนึ่งนี่ตรงข้ามกันเลยนะครับหนึ่ง ท่านนายกสามารถ ร้องไห้ไปฟ้องแม่ยกได้ครับ หรือถ้าท่านไม่อยากฟ้องแม่ยกสอง ท่านนายกสามารถร้องไห้ไปฟ้องคุณวอลเปเปอร์และแก๊งไอติมก็ได้ครับ ข้อสามท่านนายกสามารถให้ผู้ใหญ่ของท่านนะครับไปคอยล็อบบี้ก็ได้ครับนะครับเป็นนักล็อบบี้กันทั้งหลายผู้ใหญ่ของท่านนะครับ แล้วสี่ครับทำง่ายที่สุดเลยและเป็นไม้ตายของท่านที่ท่านบอกแล้วว่าท่านจะทำคืออะไรครับท่านไปกราบเท้าฮุนเซนเลยครับ สรุปว่าคนคนนี้ตอแหลไหมครับ ขี้ขลาดไหมครับ อย่างนี้เนี่ยต้องจัดเพลงไอ้หล่อเวอร์ชั่นเต็มให้ดีไหมครับ แต่เดี๋ยวนะครับต้องขอขอบคุณนะครับไอเดียหลายๆไอเดียที่ส่งมาให้ผมนะครับโดยเฉพาะคุณคนผ่านทางด้วยนะครับ พวกเราเนี่ยฟังเสียงกันและกันไม่เหมือนไอ้หล่อที่ไม่เคยฟังใครใช่ไหมครับ ดีแต่แท้แท้แท้แม้หลักฐานมันจะเห็นอยู่ตามตาใช่ไหมครับ